สวัสดีจ้าดีจ้า
สวัสดีค่ะลูกโอ้ยหน้าหวาน มังกร รอเรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวย่าขอกินข้าวแป๊บ ตีค่ะ
จำยากได้เปล่า จำยากได้เปล่าครับ จำยากได้เปล่าครับ
เดี๋ยวย่ากินข้าวแป๊บลูกเดี๋ยวย่ากินข้าวแป๊บ
อุ้มเด็กผู้ชายถนัดกว่า
ง่วงนอนเหรอ
ง่วงแล้วเหรอลูก
เป็นไงลูก เพิ่งหม่ำมาเหรอ
เพิ่งตื่น
เพิ่งหม่ำหม่ำ
มิเกลเพิ่งตื่น
มังกรหน้าเดียว ไม่เกี่ยวหน้าจะเหมือน ยิ้มละยิ้มละยิ้มละ
หน้าเป็นใครเนี่ย
มิเกล
ไม่เกี่ยวหน้าเหมือน ยิ่งชัดเลย
ยิ่งโตยิ่งชัดเลยเนี่ย
จืดดอกปาก
ไปรับโทรศัพท์หน่อย
ฮัลโหลหน่อยพี่เกลฮัลโหล ฮัลโหลอะไรนกหน่อยไล่นกไล่นกไล่นก
ไล่นกกวักเรียกนก
หันไปหาป้าย สวย
อ๋อแสงเข้าพอดี ได้ครับตรงนี้
ๆ
พ่อลูกพ่อ
โอเคถ่ายรูปนะครับ หนึ่งสอง
เลย ชี้เลย
หนึ่งสอง อ่า มิเกล <laughs> เออ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาย่าแห้งมาช้อปปิ้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็เลยได้พามังกรมาด้วยเพราะว่าไม่มีคนดูพี่น้อยดูมิเกลอยู่วันนี้ก็เลยมาช้อปปิ้งกับย่าแห้ง
โอ้นั่งครั้งแรกนะเนี่ยนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวไปดูกันว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของย่าแห้งเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะได้อะไรบ้างนะคะ
จะให้บอกว่าถ้าเลยเดือนไปก็คือเขาจะตัดสิทธิ์
เขาจะตัด
โอ้ชอบเหรอลูก
ทำไมรถมันสั่น
โอ้โห อยากกินอะไรบ้างลูกเนี่ย
ๆไม่ได้ ให้ย่าแห้งจ่าย
อ่ะหยิบให้ลูกหยิบดู
ทิชชู่เหรอ
อ่ะหยิบนี่ทิชชู่ไหม
ทิชชู่ไหมนี่
ทิชชู่ไหมเนี่ย
ชู่ไหม
อืม โอ้นานๆเห็นลูกแบบว่า
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งสักทีนะเนี่ยครั้งแรกเลยแหละ
ย่าแห้งเอาอะไรลงตะกร้าบ้างนะคะ
แห้งเขาให้งบเท่าไหร่300300ต่อหนึ่งเดือน
ปั๊ม
อันนี้เขาให้นั่งได้เหรอไหม
ได้ ของนั่งเด็ก
โอ
ที่นั่งเด็ก
้เป็นที่นั่งเด็กเลย
เอาตอนเด็กๆพี่ไม่เคยนั่งเหรอ
ไม่เคย
หนูเคยนั่งอยู่นะ
เหรอ
อืม ย่าแห้งกับ
เห็นคน จะเอ๋
บาย บายพ่อบาย
อ๋อนี่นะฮะ FC เขาให้นั่งได้แต่ว่าไม่ให้ปีนแบบนี้นะฮะปีนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ให้แต่ว่าสามารถที่จะนั่งแบบนี้ได้เนี่ยโอเค yes
แม่อุ้ม
สบู่ย่าแห้งก็ใช้นกแก้วนะฮะ มีมานานกว่า
สบู่ขิงพี่ก็มีนะข้างหลัง
หลายสิบปี
อะไรเราจะเอาลง
มิเกลมานี่คงฮานะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูตะกร้าย่าแห้งนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย มีอะไรบ้าง มีน้ำมันมรกตนะคะ2 ขวด3 ขวด วายก่อนลูก มีน้ำมัน3 ขวด มีสบู่นกแก้วสี่ก้อน แล้วก็มีนมอย่างเงี้ย ทั้งหมด4 แพ็ค ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ครบแล้ว อาจจะเกินนิดนึงอาจจะแค่อาจจะได้เงินคนชราบวกไปด้วย เดี๋ยวไปอยู่นู่นก็ต้องไปหมาดไป แล้วนะคะ เหมือนหลับตาเดินอ่ะ อย่าเอาคนนี้คิดราคาด้วย แล้วมา เสร็จแล้ว ตัวนี้ราคาเกินบัตร <laughs> รูดไม่ผ่าน
มีทิชชู่นะ เรียบร้อยนะครับ เอ๊ะเมย์ ที่นี่คุ้นๆนะ ท็อปแลนด์อาร์เคดเหมือนยานกเคยอะไรนะ
เหมือนย่านกเคยเล่าว่าตอนที่มาเปิดที่เนี่ยค่ะ เหมือนย่านกมาเป็นหมอทำให้ เพราะว่ารู้จักกับเจ้าของที่นี่
เจ้าของ ท็อปแลนด์
เดี๋ยวต้องไปฟังว่าทำไมย่านกถึงได้มาเป็นหมอทำให้กับท็อป <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
เหมือนเวลาลงเสาเลิกเสาเอ๊ะ
ย่าแห้งรออยู่
ก็เลย นั่นแหละ ไป
ถ่ายข้างหน้าให้หน่อยค่ะ